สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน Jspro นะครับ ตอนนี้อยู่กับรถ Haval Jolion ถึง 2 คันนะครับ นี่นะฮะ 2 คันนี้นะครับเข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดที่ด้านหน้าคนขับนะครับ เมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่นะครับ จะมีไฟสีส้มติดขึ้นมานะครับ เราสามารถสั่งได้ทั้งกดปิดแล้วก็กดเปิดนะครับ เดี๋ยวเรากดเปิดนะครับผม พอกดเปิดนะครับ ตัวฝาท้ายนะฮะก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ การติดตั้งนะครับ เราร้อยเข้าช่องสายไฟเดิมของรถนะครับ จะมีสวิตช์กดปิดด้านหลังระบบเป็นกรอนดูดบนนะครับ เดี๋ยวเราจะมากดปิดที่สวิตช์ด้านหลังนะฮะพร้อมกับ test ระบบกันหนีบนะครับผมอ่ะ กดปิดครับ นี่เรารีวิวแบบพร้อมๆกัน2คันให้ดูเลยนะครับ อันนี้ระบบกันหนีบนะครับ มีระบบ safety นะครับ แล้วเราก็กดปิดที่สวิตช์เดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูระบบกรอนดูดนะครับผม กดปิดเลยครับ นี่นะครับ เวลาปิดนะครับให้สังเกตนะฮะจะปิดลงไปแบบนิ่มๆแล้วก็เงียบมากเลยนะครับ ทีนี้เราจะเปิดที่มือจับเดิมของรถนะครับ ด้านหลังนะฮะกดเปิดได้เลยครับ กดเปิดนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาสั่งด้วยรีโมทเดิมของรถนะฮะรีโมทเดิมของรถนะครับ เราจะกดแช่ลงไปที่ปุ่มรูปเปิดฝาท้ายนะครับเรากดค้างไว้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะทำงานลงไปแบบนี้นะครับ ตัวรีโมทสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและก็ปิดนะครับ และอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ จะเป็นระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะครับ สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเดี๋ยวเราจะมาเตะเปิดให้ดูครับผม ตัวฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ และก่อนจบคลิปนะฮะเราจะเตะปิดให้ดูครับ ตัวฝาท้ายไฟฟ้าก็จะปิดลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะมี safety ก็คือเป็นระบบกันหนีบนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของการกระแทกนะครับ แล้วก็จะสามารถตั้งความสูงได้ด้วยนะครับ หากใครนะครับสนใจติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้ารถ Haval Jolion นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับ หรือว่าฝาท้ายรุ่นอื่นๆก็สามารถติดต่อได้นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนจบคลิปอีกรอบครับ เดี๋ยวเราเตะเปิดโชว์นะครับ ตัวฝาท้ายไฟฟ้าจะเปิดขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ